สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น แต่ว่าเรื่องเก่ามันก็ไม่เก่านะ ตลาดพม่า หรือที่ตลาดบางบอนนี่ มันเป็นตลาดพม่าจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ nai phon ก็จะ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเกี่ยวเนื่องกับที่ ช่วงอภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีสสพรรคประชาชนได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่อง ตลาดพม่านะครับ นะครับก็มีหลังจากที่มีข่าวนะครับก็มีผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะครับ ลงไปพื้นที่ไปพื้นที่ที่ตลาดพม่า หรือตลาดบางบอนเนี่ยนะครับคนไทยมักเรียกว่าตลาดพม่านะ แถวนั้นนะมันจะมีโรงงานนะ มีคนพม่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ นะครับ เอ่อแล้วก็มีข่าวว่ามีคนพม่านี่ มาเปิดร้านขายของนู่นนี่นั่นแถวนั้นเยอะแยะเลยนะครับ นะครับผู้สื่อข่าวก็ลงไปลงไปพื้นที่ รวมแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่นะครับไปทุกส่วนเลยนะครับก็จะเป็นเทศกิจ ตม.กระทรวงแรงงาน ตำรวจนะครับ ลงไปแต่ว่าบางครั้งก็ลงไปตรวจ ตรวจวันจันทร์ วันนี้วันศุกร์เนาะ ไปตรวจวันจันทร์อย่างเงี้ยตอนบ่ายๆมันไม่มีคนนะ ก่อนจะไปตรวจนี่มันรู้ข่าวหมดแล้วมันก็ปิดร้านปิดอะไร หนีหายไปหมดนะครับ แต่ที่ในภาพนี่เขาไปสัมภาษณ์ น้องคนนี้นะเขาก็เอาบัตรประชาชนให้ดูด้วยนะ เขาเป็นคน คนทาง คนอะไรคนบนดอยอ่ะเขามีเชื้อสายจีนแต่เขาเป็นคนไทยนะ น้องคนนี้ที่โทรศัพท์อยู่นี่เขาก็มีหลักฐานการเปิด เปิดร้านมีบัตรประชาชนมีหลักฐาน การเปิดครบหมดนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปเจาะนี่เลยนะแต่ปรากฏว่าเขาเป็นคนไทยนะ นะน้องคนนี้ก็เป็นคนไทยนะครับ คนไทย แล้วเขาก็บอกว่า หลังจากที่มีข่าว ที่สส เอ่อเขา พูดในสภานี่แหละตลาดพม่าในตลาดบางบอนนี่เงียบไปเลย นะเพราะว่าคนพม่าเองเขาก็ไม่อยากมาเดิน พอมาเดินก็เจอเจ้าหน้าที่มาถามนู่นถามนี่ ก็สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง นะ ต้องรอเสียเวลาอีก ต้องรอล่ามรอเริ่มเลยมาแปลอีกนะครับ น้องคนนี้เขาก็บอกว่า มันก็เลยทำให้ตลาดเขาเงียบนะเพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวพม่านะครับ นะครับร้านค้าเองก็ต้องจ้างคนพม่า นะเธอคนนี้พูดภาษาพม่าได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะครับเพราะว่าคนแถวเนี้ยลูกค้าแถวนี้มันมีแต่พม่า คนไทยนี่มีน้อยมากนะ แล้วพวกสินค้าต่างๆอาหารการกินนี่ ก็ออกสไตล์ออกแนวแบบ เมียนมาหมดเลยนะครับมีทั้งธนาคาร มีอาหารแนวพม่านะครับผม นะครับก็อยู่ในตลาดบางบอนนี่แหละหรือตลาดพม่าที่เรา เราเรียกติดปากกันนี่นะครับ ปรากฏว่า เอ่อ เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนไทยนั่นแหละ เฉพาะร้านเขานะร้านอื่นเขาก็ไม่รู้นะ นะเขาก็บอกว่าจากการสำรวจนี่ ของผู้สื่อข่าวถามเจ้าของแผงก็ทราบว่า พอมีข่าวออกมาลูกค้าเงียบ นะครับเงียบเลยนะครับ นะครับ แย่ลงบรรยากาศนี่ในตลาดพม่านี่ แถวบางบอนนี่จากการสำรวจ เต็มไปด้วยสินค้าอาหารเมียนมา อาหารแห้งอาหารเครื่องปรุงธนาคารเสื้อผ้า เครื่องใช้ต่างๆก็ออกไปในแนวสไตล์ของพม่าทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่ามันมีแต่คนพม่านะ ภาษาขายภาษาอะไรมันก็ขึ้นป้ายพม่านะนะครับ ลักษณะก็เป็นตลาดนะครับหลายโซนมันหลายพื้นที่นะ ตรงเนี้ยมันติดป้ายร้านค้าเป็นภาษาเมียนมานะครับ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนเมียนมานะ เขาก็เอาภาษาไทย ขึ้นป้ายนะครับ อย่าว่าแต่ ป้ายราคาสินค้าในตลาดเลยนะครับตู้ เอ ที เอ็ม เกือบทุกตู้ในในกรุงเทพมหานครนี่ ทุกพื้นที่ที่มีคนพม่าอยู่นี่ ต้องมีสี่ภาษานะ สามภาษา นะถ้าผิดก็ขอโทษนะครับมีภาษาไทยอังกฤษ ภาษาเมียนมาด้วยนะครับ คนเมียนมานี่สามารถกดตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับ ป้ายร้านค้าแถวตลาด บางบอนนี่ก็เป็นป้ายภาษาเมียนมานะครับ นะครับ เขาก็เอาบัตรประชาชนมาโชว์ว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ ยืนยันว่าเป็นคนไทย ทำจดทะเบียนถูกต้อง นะน้องคนนี้บอกจดทะเบียนถูกต้องอยู่มา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ นะครับจดทะเบียนการค้าอะไรถูกต้องเช่า จากตลาด เจ้าของ เจ้าของแผงเนี่ยเวลาจะเช่าเขาก็ต้อง เอ่อเขาก็ถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่ามีบัตรประชาชนมีหลักฐานถูกต้องนะเขาถึงได้ทำสัญญาเช่าแผงนะครับผมนะ นะครับ เธอก็บอกว่าเป็นคนไทยนะครับก่อนจะทำสัญญาเนี่ยก็มีการจดทะเบียนร้านค้าเอกสารทุกอย่างถูกต้องครบถ้วน ยินดีให้ตรวจสอบนะครับเพียงแต่ในร้าน ก็อาจจะมีลูกจ้างชาวเมียนมาเพราะ ลูกค้ามีแต่ชาวเมียนมานะครับก็ต้องสื่อสารเป็นภาษาเมียนมา เธอเองก็ต้องฝึกเรียนภาษาด้วยนะครับฝึกจนพูดได้อะชัดเจนนะครับ น้องคนเมื่อสักครู่นะครับผม แต่บางคำ ก็แปลไม่ค่อยออกก็ต้องอาศัยลูกจ้างอะมาแปลให้ ส่วนคนนี้ก็เป็นคนไทยครับคนนี้ เป็นเจ้าของคนไทย เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนไทยนี่แหละ แต่ร้านอื่นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เธอย้ำว่าทุกอย่างถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น นะครับไม่กลัวหากเจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบนะครับ เเข้ามาตรวจสอบยืนยันเฉพาะร้านตัวเองนะร้านอื่นไม่รู้เขาก็ไม่รู้นะไม่สามารถตอบแทนได้นะครับ ส่วนการที่ระบุว่าตลาดพม่า ก็อาจเป็นคำเรียกรวมๆตลาดในบริเวณนี้ ซึ่งอาจจะมี หลายเจ้านะครับมีหลายเจ้านะครับส่วนมากก็เป็นลูกค้าพม่านะเขาก็พูดกันติดปากว่า ตลาดพม่านะครับ เธอเล่าว่าจริงๆแล้วนะครับตลาดแห่งนี้นะครับ มี กระแสว่ามีชาวต่างด้าวนะครับต่างชาติมาเปิดร้าน นะครับ มาเปิดร้านนะครับแล้วก็ มีสสไปอภิปรายในรัฐสภานั่นแหละนะครับหลังจากนั้นตลาดก็เงียบเหงาเลยนะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจเต็มที่เลยนะมาทุกหน่วยงานเลยซึ่งส่วนมากก็เป็นชาวพม่านะตลาดเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีบัตรต่างด้าว เขาบอกว่าชาวพม่าบางทีเขาก็มีบัตรถูกต้องนะแต่เขาก็ไม่อยากมาเดินเพราะว่า เดินแล้วตำรวจหรือว่าตม.หรือว่ากระทรวงแรงงานก็มาถาม ถามแล้วก็ พูดจากันไม่รู้เรื่องเขาบอกเงี้ย เขากลัวโดนเจ้าหน้าที่นะครับถามนู่นถามนี่นะ เขาก็ไม่มานะเลยเงียบไปเลยนะตอนนี้อาจจะ เข้าสู่ภาวะปกติแล้วหรือไม่นะครับ นะครับทั้งๆทที่เขาก็ ไม่ได้ทำผิดนะเขาว่างั้นนะ เขาก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเอกสารเขาก็มีครบแต่เขาไม่อยากมาเดินไม่อยากมา เจอกับเจ้าหน้าที่มาถามนู่นถามนี่นะครับผม อีกด้านหนึ่งลูกจ้าง ร้านเขาซึ่งเป็นคนไทยนะครับคนนี้นะครับ ลูกจ้างคนไทยสองคนแต่เธอก็ยืนยันว่าเจ้าของแผงตลาดแห่งนี้เป็นคนไทยนะครับ การที่มีสสอภิปรายในสภาเธอก็บอกเธอก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไร มันก็หมายถึงพม่านั่นแหละมาเปิดร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เธออาจจะฟังไม่เข้าใจนะ เขาอภิปรายเกี่ยวกับพม่ามาเปิดร้านค้าเต็มไปหมดนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาเรียกรับ สวยเสยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะย่านนี้เขาเรียกว่าตลาดพม่านะครับ <laughs> ส่วนเรื่องการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบมาตรวจสอบอยู่เป็นประจำเขาว่าอย่างนั้นนะน้องคนนี้เขาบอกว่าเขาก็มาตรวจเป็นประจำ นะก็ไม่ได้ยินนะเขาบอกไม่เคยได้ยินว่ามีเจ้าของร้านเป็นชาวเมียนมานะน้องคนนี้เขาว่านะ และมีการแสดงตนแสดงบัตรทุกครั้งนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นป้อมป้อมป้อมกฎจราจรนะไม่ใช่ป้อมยามไอ้ป้อมเนี้ยป้อมตำรวจข้างถนนเนาะ มันก็เป็นป้อมกดสัญญาณจราจรในใน เวลาเร่งด่วนเพื่อระบายรถนะครับไม่ใช่ตู้ สอนอนะครับไม่ใช่ที่แจ้งความนะ นะครับ เขาก็บอกไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินข่าวนะ นะครับ เขาบอกไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีเจ้าของร้านเป็นชาวเมียนมานะครับ ส่วนเรื่องการ กวดขันในตลาดยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรงคือตม.นะครับ ตม.เขาก็มาตรวจแล้วก็สำนักสำนักงานเขตบางบอน และกรมแรงงานเข้าไปตรวจสอบ อยู่แล้วว่ามีการกระทำอะไรผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ ซึ่งขอบข่ายของสน.นะครับ ของสน.ไอ้บางบอนนี่นะเอ้ยสน.บางขุนเทียนหรือเปล่าครับนะครับหากมีเรื่องร้องเรียน นะครับหรือไม่มี หรือถ้ามีการกระทำความผิด สน.บางขุนเทียนนะเขาก็ไปตรวจสอบอยู่แล้วนะครับส่วนกรณี ยังไม่มีการร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทำผิดกฎหมายหรือว่า มีชาวพม่ามาเปิดร้านอะไรอยู่อย่างนี้นะครับ แต่บางท่านก็บอกว่าเวลาเจ้าหน้าที่จะไป เทศกิจจะลงแรงงานจะไปตรวจเนี่ย ร้านส่วนมากก็ปิดนะ เวลาไปตรวจสอบก็ไปตรวจตอนบ่ายโมงเนี่ย บ่ายโมงจะมีใครในตลาดเขาก็ไปเช้าก็เย็นเนาะตลาด มันก็มีบ้างแต่มีน้อยเนาะ ครับคลิปนี้ท่านมีความเห็นเป็นอย่างไร เพิ่มเติมมาพูดคุยกับ สรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ